ทักษะการใช้ดิ้วใช้กระบองหรือของไม่มีคมแบบง่ายๆลองฝึกอยู่ที่บ้านครับทำได้แบบง่ายๆลองดูครับ อัวนี้ก็ใช้ได้ของแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะฮีได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปราะบางดิวบาตอมนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะประการแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกัน ก็เหลือพื้นที่ไว้สําหรับเกี่ยวสําหรับตอกนะเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีเราล็อนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้ะมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวไม่โป้งก็ประกบข้างบนการใช้นะครับการจับของคารมบิขน้นนะครับแต่ถ้าว่าเรา แต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่งหมายความว่าความดุมดันมันเพิ่มขึ้นน,นี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมาครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกันกบปืนในลักษณะนี้นะครับทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้